เอาละดี
แล้วโทนี่เค steal kill หนึ่งบอกโอ้โหขอบใจหลายเด้อพี่
เอา ชเวฟ
แล้วโล่งๆได้ไปหนึ่งเหมือนกัน
โดนวงแล้วเป็นคอโดนวง โอ้เราโดนวงน็อกไป2 โทนี่ได้เจนฟอร์สมายังดีอยู่ครับแต่ว่าวงมัน
เอาแล้วติด แล้ว วงบีบเข้าเฟส9ครับโนแมนแลนด์ตรงนี้ตัดภาพมา
เอาละดี
โอ้โหใครจะแชมป์ไม่รู้แต่ลูกชิ้นแชมป์แน่นอนมันลูกทองสิแล้วดูซุกยังแอบอยู่หลังบ้านยังเหนียวครับแล้วจะเวฟล็อก
โอ้โห ซุ
มุมยิงไม่พอ
กแกเก่งเกินฮะตรงนี้เหนียวจริงครับ
จากให้เจ็บชมครับเกมนี้แวมไพร์เหลือ4คน
อุ้ยแต่ว่าดีฟอร์สมุมนี้โอ้มุมสรรหาอีกแล้วครับ
แล้ว โอ้ไม่มีใครเห็นครับมุมนินจาปาดหนึ่ง
โอ้
เจ้าสายเบอร์ 2ดีโฟครับดีโฟดีโฟดีไฟ
จอด โอ้โหตะแนวอีกแล้ว
โอ้ระยะเนตขึ้นสูงเห็นมุมนี้ไม่ทันแล้วดูครับโดนลวกเข้ามา
3ทีมสุดท้ายครับแวมไพร์เหลือ2คนที่เล่นอยู่ครับแต่ว่าทางด้านฝั่งแวมไพร์เองจังหวะวิ่งมายูจีนตรงนี้เจอทางด้านฝั่งของใครครับเป็นทางด้านฝั่งของโนบุเก็บทางด้านยูจีนน็อกไปก่อน
แล้วดูเข้าหัวดีโฟวงบีบ
แวมไพร์เลยเป็นคอ
ตรงนี้ใครแล้วยังงงครับเป็นแวมไพร์หรือเปล่า
หมดแล้ว แวมไพร์ครับ
โอ้โห
แวมไพร์สปอร์ตคุณผู้ชม
ชนะแบบงงครับผู้ชมฮะ
โอ้ข้างล่างเขายิงกันเองแวมไพร์เราเติมยาออกมาปาดพี่ดิว
เมาหมัดครับผม
โอ้อาจจะงงไปหน่อยแต่ว่าแวมไพร์ชนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ว่ากันครับผมไก่คือไก่ครับ
โอ้โห